เป็นสิ่งดีๆไม่ชอบอยากเป็นเหยื่อซะงั้น
บางเวลาแค่นั้นแหละ
<laughs> อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับเมื่อนี้ผมสิพา พ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดวิธีทำลาบเลือดซกเล็กครับ ไปเบิ่งวิธีทำนำกันครับพี่น้อง อันนี้เลือดนี่ผม กับเนื้อนี่ผมเอาผสมกันแล้วครับพี่น้อง เลือดครับ
แค่เลือด
บัดนี้เรามาเบิ่งว่าส่วนผสมมันสิใส่หยังแหน่ ผงนัวครับผม ครับพี่น้อง ผงนัว พริกครับ ป่นใส่อีกหน่อย แซ่บๆพี่น้องพริกป่น ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่คั่วเองคือเก่าเด้อพี่น้องครับ ช้อนหนึ่ง บาดนี้ อันนี้ดีได้อพี่น้องครับดี มักขมใส่หลาย มักขมหน่อยใส่หน่อยครับพี่น้อง โอเค พี่น้องเพิ่นว่าเอาใส่น้ำปลาให้เพิ่นเห็นแหน่เพิ่นว่าเขาบ่ใส่น้ำปลา
แต่จริงๆไม่ใส่ก็อร่อยนะ
แม่นครับ <laughs> สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องครับ คนเด้อพี่น้องบัดนี้โอ้หอม
หอม
หอมหยัง
ข้าวคั่ว
หอมของข้าวคั่วพี่น้อง ตำเองพี่น้องมันจะหอม ซิมเบิ่งเด้อบัดนี้ นั่นเด้พี่น้อง มันก็แซ่บอาบัดนี้
ค่ะ
ผักเจียวเสียวลงพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะก็ใส่มีหอมซอยหอมเปรย์ ใบมะกรูด
หอมซอยหอมเปรย์ใบมะกรูด
ครับ
ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ผู้ลางคนก็สิใส่สะระแหน่นะแต่ผมใส่ซ้ำนี้ อยู่สวนครับอยู่สวนมีซ้ำนี้ใส่ซ้ำนี้
ผักอยู่สวนคือเก่าจ้า
บ่ต้องอิหยังหลายครับเพราะว่า เรามีซ้ำใดใส่ซ้ำนั้นแซ่บคือเก่า
อืม
พี่น้อง เฮ้ยนะ
สีสันสวยงาม
ใช่ป่ะ
ไปค่ะพี่น้องคะไปกินนำกันจ้า
โอเคครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูสู้คนครับครับมาพอกันคือเอากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้ผมก็น้องเบียร์สิพาพี่น้องมากิน ลาบเลือดซกเล็ก
แม่นค่ะ
แซ่บๆพี่น้อง
ค่ะ
มาแซ่บๆร่วมกันด้วยพี่น้องเด้อก่อนสิไปแซ่บร่วมกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้ด้วยครับผม
มาจ้า
พี่น้องแซ่บๆร่วมกันครับ
เอ้า แดดมาบัดนี้
บ่เป็นหยัง
ได้ไหม
วัน ได้บ่เป็นหยังจัดไปโอ้
ขอข้าวหน่อยครับ
เข่าห่อนพี่น้อง
ขอฮ้อนๆ
เบิดเจอไหม ขอห่อนเลยพี่น้อง
อืม ข้าวไหม้คือหอมแท้น้อ
หอม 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 บ่ใหม่เด้อหอม
<laughs> ข้าวไหม้ก็ว่าหอมจ้าพี่น้องจ๋ามันจั่งบ่ผิดกัน <laughs> ถ้าว่า
เมนูมงคลบัดนี้
เมนูมงคล
บว
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
กก็ข้าวหอม
บวกกับข้าวหอม
เมนูมงคลพี่น้อง เอาเบิ้ง สุดยอดพี่น้อง
แซ่บๆจ้า อืม
พี่น้องครับกินด้วยกันได้ครับผม
อืม
เป็นไง
แซ่บ <laughs> ว้า
ประกาศที่พี่น้องเข้ากันครับกับลาบ เปิดน้องไง
<laughs> มาเด้อเด็กๆตำมี่ บิ๊กเอ็ม ปังปอนน้องไอ้ มากินซกเล็กน้ำเอื่อยเด้อ <laughs> อิหยัง กระเทียม
ประกันหิน
<laughs>
วาซาบิเมืองไทยพี่น้อง
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ต้นรากชู่ค่ะ
สูตรนี้แหละครับเด็ด
อืม
มันจะแดด
เว้ย
ครับ
แดดอะ แดดลง
ได้ไหม
ขยับถอยมาได้ไหม
ยับนี้แดดพี่น้อง
ไอ้นี้แดดค่ะ นี้แดด
แสบคือเก่าพี่น้องของแสบอยู่กับผู้
ไงปังงาง
ของแสบอยู่กับผู้มาคือเก่าด้วยครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องกินน้ำกันครับ
กำลังเสียบๆเนาะแดดเมื่อไร
แสบคือเก่า
น่ะหายแล้วด้วยนะ แดดมาคราวเดียว ให้นะ พี่นุ่น
มีข้าวนน มาเด้อแม่น้องจ้า
มาเด้อกินข้าว
แม่น้องจ้าครับ ขายของหนึ่งก็ดี กันครับ
แซ่บแห้งอีหลีจ้ะพี่น้องค่ะ
ลูกโดด ตามความชั่วเขากันพี่น้อง ทางไหนเด้อครับถามเขาว่ากันหลาย
หลักหอมชู กิโลละ130ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ค่าส่ง50 บาทจ้ะ ป๊าป๊า พี่เขาบอกว่า รากหอมชูกินแล้วอย่าทิ้งนะเอาไปปัก
ว่า
ใช่แล้วเราจะได้กินต้นถ้าอยากกินต้น พอดีเลยค่ะพี่น้อง
อ่ะ ความรู้ไหมครับพี่น้อง
บาทนี่สิได้เอาไปปลูกค่ะเพราะว่ามีพื้นที่หลายอยู่บ้าน
ความรู้ไหมได้พี่น้องครับ เพิ่นมาบอก
ดินอยู่บ้านแห่งดี แต่ว่ารากสิบ่ได้กินแน่หน่อยเพราะว่ารากน่ะมัน
พี่น้อง
ยากอยู่
เฮ้ยเนาะขั้นเขียว
<laughs> ตั้งเขา ปักลงเลยค่ะ พี่น้องผู้ใดซื้อไป ไม่ต้องทิมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปปักลงดินสิได้กินต้นแบบนี้ค่ะ ปลูกไว้กินต้นค่ะแซ่บ
ไข่น้ำอนุนบ้าง
นี่ยัง อะไร
หักสายฝา
อ๋อไม่เบียร์จะไปรับลูกเอง
บอก โอเค
มาจ้าแซ่บๆร่วมกันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยๆเนาะ มึง ลูกโดดคักๆเป็นพี่น้อง ตัวมันแบบ หอมปลูกเองพริกบ้านเฮา
พริกบ้าน
ครับพี่น้องพริกบ้านเฮาปลูกเอง คนหน่อย
หายน้ำองุ่น
นะครับ หายน้ำมันนปะ
กับพี่จา หายน้ำเขา
รีบพูดไป หอมหมกพริกครับ
ขึ้นละ
ถึกใจไรพี่น้อง โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องกินกันด้วยครับผม
อุ้ยสะใจแฮง
คือว่าอาหารนี่แหละที่แบบ สำหรับพี่น้องเฮ็ดงานทางไกลทางไกล ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศ เขาจะกินแบบนี้ อาหารชั้นเลิศมันบ่พี่น้อง
<laughs>
นั่นแหละ พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลไม่กินน้ำกันได้ครับผม นี่ละ กินทั้งบ้านกินหลับนะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ไกลครับ อดทนครับอดทนเอาผมขอเป็นกำลังใจเนาะเคยบ่นกันดีขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
ค่ะ
ที่ทางไกลสู้ทุกคน หลับย่ำได้ขันอยู่ไกลนี่คือบ้านโดนนะพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่คุณหมู่เหมือนนะ
เออ กินแล้วก็สิไปรับสายฟ้าค่ะ
ผมกินหลับย่ำใดผมคืนนอนข้ามเขาหลด <laughs> พี่น้อง
พาเพิ่นไปอันเนี้ย
ใส่ผักเป็นเรื่องพิเศษมือแรกครับ พี่น้องครับ แซ่บเลย สะใจหลายพี่น้อง
ผักกาดหิน วาซาบิอีสานค่ะ เลิศ
เพิ่นว่าสิบ่เบิด
เบียร์วะ
อยากกลุ่มพันกับอยากพี่โพอยู่ร่วมกันร่วมกันเลยพี่น้อง
เบิดบ่เบียร์วะ มาเฮ็ดหลายใช่เบียร์วะ
พอดีมันเลยพี่น้อง
หินแบบสุดยอดเลย
เห็นหล่นเอาหินยังวะ
ขอเป็นเสือจังมือด้วยค่ะ
ขอเป็นเหยื่อดิ บ่ได้เลย เป็นเสือเหมือนกันนะ
อยากเป็นเหยื่อสมมติเจ้านะ
ไม่เสือไม่เสือ บางเวลาก็อยากเป็นเหยื่ออยู่นะ อยากจะออนแอร์บางเวลา มันต้องเล่าให้น้องว่า
เป็นสิ่งดีๆไม่ชอบอยากเป็นเหยื่อซะงั้น
บางเวลาแค่นั้นแหละ ครับหลายพี่น้อง ครับ จะไปกินข้าวหน่อยกินหลับกินข้าวยังไงครับ ลุงผมบอกผมตัว กินลาบกินข้าวหน่อยกินข้าวยังไงแซ่บ สุดปิน
แบ่งกัน แบ่งกัน
เป็นเสือมันบ่
อีกคำหนึ่ง แบ่งกัน
ให้เสืออย่างดีให้เสือ ฮะ แซ่บเลยพี่น้องมัน
<laughs> เบิดเลย
บื้อนี่ไปขายของพี่น้อง คนอยู่ตกบ่
สุดยอด
ให้กินเองพี่น้องต้องแซ่บ
มีแหง มุมเก่าแล้วก็มุมเดิมแล้วก็เป็นมุมโปรดค่ะมุมนี้ของเบียร์
เป็นคนบ่ตกพี่น้อง
<laughs>
เอาพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผมเพจใหม่เขยอุบลคนกาฬสินธุ์เพจจริงครับ
ค่ะ
กราบขอโทษขอไปครับในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้อง โดยเขียนมุมมามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากความแซ่บไว้กับพี่กับน้องซ้ำนี่คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า